ลำดับแรก รับพรจากการใส่บาตร พระเดินหน ประเพณีจะใส่กัน ตามทางหน้าบ้านทั้งหลาย เพราะตามถนนหนทางนี้ ไม่ใช่มีแต่มนุษย์ และเดรัจฉาน อีกพวกหนึ่งคืออมนุษย์ทั้งหลาย ก็อาศัยอยู่ตาม กอหญ้า ตามเนินดิน ตามต้นไม้ เป็นพวกกายทิพย์กายละเอียด เขาเรียก กายโปร่งใส มีคำเรียกไปอีก ศัพท์ใช้คำว่าทิพย์ ทิพยะเนี่ย หมายถึงสิ่งที่มันไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อ จะเรียกพวกทิพย์ พวกนั้นมีอยู่บนเมืองมนุษย์ อยู่ใกล้มนุษย์ มนุษย์มาทำบุญทำกุศลนั่นแหละ พวกนี้แหละติดสอยห้อยตามมาด้วย มาเพื่อ รอรับส่วนบุญ เพื่อที่ว่ามนุษย์จะยกบุญให้บ้าง ก็เลยนั่นแหละนั่งกันตามข้างลู่ข้างทางทั้งหลาย อยู่ในบ้านก็ออกจากบ้านมานั่งอยู่หน้าบ้านละ รอใส่บาตรพระเดินหน นี่เป็นระบบของจักรวาล เป็นระบบของจักรวาล พระพุทธเจ้าตรวจแล้วว่าอ๋อมันมีจิตวิญญาณชนิดนี้ อาศัยอยู่เช่นนี้ มีความประสงค์ มีจุดประสงค์ ต้องการบุญแต่ทำบุญด้วยตัวเองไม่ได้ ก็เลยว่าเคยใกล้ชิดกับมนุษย์ผู้ใด ซึ่งเคยเป็นญาติ ก็จะมารออยู่ใกล้ๆญาติเหล่านั้น เผื่อเขาจะยกผลบุญให้ ระบบมันเป็นอย่างนั้นนะ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตาม แต่ระบบมันเป็นอย่างนั้น ใครจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตามแต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้น นั่นก็เลยไม่รู้เหมือนกัน ว่าญาติซึ่งเคยเป็นมนุษย์ทั้งหลายของพวกเขา ใครบ้างที่จะระลึกนึกถึงได้ที่จะเชื่อ ถ้าพวกไม่เชื่อ เปรตมันก็เสียใจเป็นเหมือนกันว่า โอ้ย มันไม่เชื่อว่ะ มันไม่รู้ว่าเรารอรับส่วนบุญส่วนกุศลได้ว่ะ ก็อดไป นี่เอาหาใหม่ครับใครบ้างวะ เคยเป็นญาติเก่าๆชาติก่อนๆก็จะไปอยู่ตามบุคคลใจบุญเหล่านั้น เนี่ยคนใจบุญจึงเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย ด้วยเหตุที่ว่าเขาทำบุญและยกให้กัน แล้วพอถึงเวลาขึ้นมามนุษย์ผู้นั้น มนุษย์ที่เคยยกบุญยกกุศลให้เขานั้น ตกทุกข์ได้ยากลำบากใจขึ้นมาเข้า ปรากฏว่าพวกที่เขาเคยยกผลบุญให้ได้เปลี่ยนภพภูมิ ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดา ก็จะอยากแทนคุณ เราเปลี่ยนจากอัตภาพเปรตมาได้เพราะใคร อ๋อ เพราะคนนี้ ยกผลบุญให้ แล้วคนนี้ตอนนี้เป็นทุกข์หรือเป็นสุข ต้องการอะไร เราพอจะช่วยเหลือได้ไหม ในฐานะเป็นเทวดามีอานุภาพมาก มีกายทิพย์ ทำอะไรหลายๆอย่างได้มากกว่ามนุษย์ ก็เลยมีการสงเคราะห์กัน ช่วยเหลือสงเคราะห์แปลว่าช่วยเหลือ แทนคุณ เธอเคยช่วยฉันให้พ้นจากเปรต ตอนนี้ฉันพ้นแล้วพ้นไปไกลกับเธออีกแน่ไปเสวยผลบุญแล้วเจ้าค่ะ ขอให้เธอจงพ้นจากความทุกข์ชื่อนี้พ้นจากอุปสรรคชื่อนี้ เนี่ย ระบบของจิตธาตุ จิตวิญญาณ ความจริงมันเป็นอย่างนี้ มีเหตุมีผลเนาะ ไม่ใช่งมงาย ไม่ใช่พระพุทธเจ้าตั้งศาสนามาเพื่อจะหลอกกินฟรีๆจากญาติโยม แข้งก็ดีขาก็มีมือก็บริบูรณ์ ไม่รู้จักทำมาหากินเอาเอง ยังหนุ่มยังแน่นกันอยู่ทั้งนั้นเลยพวกภิกษุเหล่านี้ ทำไมขี้เกียจนะ คนไม่เข้าใจยังคิดอยู่อย่างนั้นมีอยู่ มีอยู่ แต่จริงๆแล้วโอ้พระพุทธเจ้านะท่านกินดีอยู่ดีกว่ามาบวชอีก ก่อนบวชนะ เป็นโอรส เป็นราชนิกูล อยู่ในตระกูลกษัตริย์ ไม่ตรัสรู้มาเพื่อจะเจ้าเล่ห์หลอกคนนู้นกินลวงคนนี้กินหรอก เราทิ้งทรัพย์มาบวช เราไม่ได้บวชมาหาทรัพย์ แต่ด้วยเหตุผลนั้น บางคนก็เข้าใจแล้วบางคนก็ยังไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรเอาเพื่อคนที่เข้าใจก็แล้วกัน ท่านก็เลยโปรด ออกโปรด บิณฑบาต ถือกระเบื้องขอเขากิน ถึงขนาดพระเจ้าสุทโธทนะอาย สิทธัตถะ พ่ออายเขานะ ว่าจะไม่เลี้ยงดูลูกลูกไปบวชแล้วไม่ส่งข้าวส่งน้ำ อย่าทำอย่างนั้น มาฉันในกบิลพัสนี่มาอยู่ที่กบิลพัส พ่อจะเลี้ยงดูเองอย่ารบกวนคนอื่นนะ แม้กระทั่งพ่อก็ยังเข้าใจอย่างนั้นเลยอ่ะพ่อเป็นพราหมณ์ ยังไม่ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก็ยังคิดอย่างนั้นเลย ผลที่สุดท่านแสดงธรรมให้ฟัง ว่านี่มันเป็นระบบของจักรวาลนะ มหาบพิตร เขาเรียกพระราชาว่ามหาบพิตร นะ ผลที่สุดโอ้เข้าใจเข้าใจ พระเจ้าสุโธทนะเข้าใจเปลี่ยนจากพราหมณ์มาเป็นพุทธ กราบลูกตัวเองนะ พราหมณ์ก็ว่าอีกโอ้นั่นลูกตัวเองจำไม่ได้ยังไงพระราชา ไปกราบลูกตัวเองได้ยังไง ลูกจะบาป เมื่อก่อนนะลูกเรา แต่ตอนนี้ท่านเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านละความโลภความโกรธความหลงงมงายได้ก่อนเรา เรายังหมกมุ่นอยู่ในกามคุณทั้งห้า เพียบพร้อมอยู่ นั้นความเด็ดเดี่ยวต่างๆทั้งหลายท่านไม่เลี้ยงหมอนแล้วไม่กอดไม่จูบใครแล้ว ท่านบริสุทธิ์ใจกว่าเรา เรากราบในคุณงามความดีของท่าน คนก็พอจะเข้าใจกันขึ้นมาบ้าง ว่าทำอย่างนี้เพราะอะไรเพื่ออะไร ถ้าได้มาจะหาว่าเย่อหยิ่งจองหองไม่กราบแม้กระทั่งพ่อของตัวเองนะ ศาสนาอะไรลัทธิอะไร ไม่รู้จักผู้ใหญ่ในตระกูลไม่กราบผู้ใหญ่ในตระกูล ท่านเที่ยว ไปตามคามนิคมทั้งหลายและอธิบายเรื่องเหล่านี้แหละให้เขาเข้าใจระบบของจักรวาลว่ามันคืออย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้ ปรินิพพานไปแล้วอันนี้เป็นเหตุการณ์เก่า เกิดขึ้นจริงๆเมื่อ 2,600 700 ปีพอดีแล้วปีนี้ 2165 นะ เอาจะรับพร เกินจะได้ประทับใจ จะได้รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ใช่ดันเดา ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้บุญนะ เอาถ้ามันเข้าใจมันก็ได้แหละ ถ้ายังไม่เข้าใจ มันหรือว่าเข้าใจผิดอยู่ ก็ต้องเปลี่ยนทิฏฐิเปลี่ยนความเห็นให้มันถูกซะ ตอนนี้แต่ละครั้งที่ทำบุญที่รับพรนี่มันจะรับจากปัญญาจริงๆรับด้วยสติปัญญาด้วยเหตุด้วยผลจริงๆนะ ยกผลบุญความดีที่ท่านทั้งหลาย ได้ขนขวายกระทำ ด้วยความตั้งจิตตั้งใจกันทั้งนั้นแหละ อยู่กันไกลๆ มาให้ทานถวายทานบารมีกัน ผลแห่งทานบารมีจงปรากฏแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดอธิษฐานอย่างนี้นะ จากคำที่กล่าว ไม่ใช่เวทมนต์คาถาอาคม แต่เป็นคำสอน แปลเป็นภาษาไทยได้ใจความย่อๆว่า เราจะไม่ฉันด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน ดังนั้นการขบฉันของผู้ประพฤติธรรม จึงไม่มีการขับกล่อมประโคมดนตรีดูการละเล่น ดูหนังดูละครฟ้อนรำ ในจิตในใจ คิดอยู่ว่า เราจะได้เรี่ยวแรงทั้งหลายจากอาหารนี้เพื่อไปทำคุณงามความดี ไปสร้างบุญให้เกิดขึ้น กุศลผลบุญที่เกิดขึ้นขอจงสะท้อนย้อนกลับไปถึงอย่างเจ้าของก้อนข้าวก้อนน้ำ ที่น้อมนำมาถวาย เราจะไม่เอาเรี่ยวแรง จากเจตนาที่บริสุทธิ์ของผู้อื่น ไปทำชั่ว ไปทำบาป ไปประพฤติผิด เกรงจะเป็นการเนรคุณ สำนึกสำเนียกอยู่อย่างนี้ อยู่เนืองๆวันหนึ่ง สองมือก็สองหน สามมือก็สามหน บุคคลเหล่านี้จึงไม่ประพฤติเนรคุณ รู้จักบุญคุณคน บุคคล ที่เคยสงเคราะห์อนุเคราะห์ แม้กระทั่งถึงว่า ไปซื้อมากิน ผู้ที่ขายให้เหล่านั้น ก็ยังนึกว่าเป็นผู้มีพระคุณ อย่าว่าแลกกันด้วยสตังค์แล้ว บุญคุณต่อกันใดๆไม่มี อย่างนั้นยังคิดหยาบไป โอ้ย ช่วยซื้อให้ก็เป็นบุญนักหนาแล้ว คิดผิด ถ้าคนขายยิงขึ้นมาบอกจะซื้อกี่ล้านกี่แสนฉันก็ไม่ขาย แกกินตังเขาแกไปเองเหรอ ตังมันกินไม่ได้ อันน้ำจิตน้ำใจของแม่ค้าทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ แม่ค้าไม่ขายก็นู่นเหตุที่เอามาค้ามาขายได้เพราะคนปลูกคนหว่าน นึกถึงบุญคุณของคนที่ปลูกที่หว่านอีกทีนึง ที่มาถึงปากเราถึงท้องเรานี่ ใครเนาะเป็นคนไถคนคาด คนหว่านคนดำคนเก็บเกี่ยว คนตำคนสีกระเทาะเปลือก ให้เราได้กินได้เคี้ยวอยู่ขณะนี้นี่ เอาบุญไปเนอะ ที่อุตส่าห์ทำให้กินขายให้กิน ขอบคุณมาก เนี่ย คิดให้ตลอดสาย จะไม่เป็นคนเนรคุณ อย่าคิดแค่เพียงว่าแลกเปลี่ยนกันแล้ว บุญคุณต่อกันอะไรไม่มีหรอก ก็เลยเกิดนิสัยเนรคุณขึ้น เย่อหยิ่งกระด้างกระเดื่องขึ้น ผู้ไม่ได้ฟังคำสอน โอกาสที่จะคิดตามอำเภอใจของตนเองย่อมมีมาก ผิดโม้ แล้วก็เลยใช้ชีวิตผิด ด้วยคิดผิด เขาเรียกมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นที่ผิดผิดตลอดชาติเลย มันก็เลยยังนิพพานไม่ได้ ปัญญาบารมี มันยังไม่เกิด เลยเข้าใจต่างๆคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงอยู่ ตรงนี้ต้องอาศัยแหละพระธรรมคำสอนที่ถูกที่ตรงควรใช้ชีวิตอย่างไรหรือเจ้าคะ ก็ต้องหมั่นฟังธรรม จึงจะพอประพฤติตรง เป็นสัมมาทิฏฐิแปลว่าเห็นถูกต้อง ขึ้นมาบ้าง เอาละ นิมนต์เชิญ ไปพิจารณาด้วยอาการอันสำรวม ตามลำดับศีล สืบต่อไป อาหาร ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ ได้มาด้วยปลีน่อง ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ จะไปเลียบเคียงแล้วได้มาก็หาไม่ จะไปประจบตระกูลได้มาก็หาไม่ จึงว่าได้มาด้วยบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ทำให้ผู้ที่กินที่รับไปแล้วศักดิ์สิทธิ์ สะอาด อาหารที่สะอาด กินเข้าไปข้างในทำให้อวัยวะสะอาด ทำให้นิสัยจิตใจสะอาดตามมาด้วยในที่สุด มันสะอาดตลอดสายอย่างนี้ มันกินไปเถอะ เป็นคุณไม่เป็นโทษเมื่อท่านอนุญาต อนุญาตตลอดเลยนะ แบ่งกันอยู่ สู่กันกิน เดี๋ยวก็ตายแล้ว กินไป 4-5 ชั่วโมงก็หิวอีก เชิญตามอัธยาศัย